สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 343 นะครับผม พบกับผมนะครับ เช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆวันนี้เราก็ เดินทางมาถึง EP ที่ 343 แล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับ2องค์นะครับ มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเอามาแบ่งปันกันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆนะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่เลยนะครับ วันนี้นะพี่ๆผมก็ จะนำมาให้พี่ๆ FC นะครับมาแบ่งปันกันนะครับ2องค์นะครับ มาแบบนี้เลยนะพี่ๆนะต่าง อันนี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์วัดระฆังนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูพี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ แกะให้ดู ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ๆถ้าชอบให้โทรมาเลยนะครับ ให้โทรมาเลยนะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ด้านหน้านี้เลยนะครับ พี่ๆด้านหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเดี๋ยวแกะก่อนพี่ แกะแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ ได้แล้วนะพี่ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ออกแล้วนะครับพี่ๆนะออกมาแล้วนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับเห็นไหม เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ พิมพ์ใหญ่นะครับ เส้นซุ้มใหญ่ๆเลยนะพี่นะเห็นไหม ให้ผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงเอา ครับเห็นไหมนี่โอ้โหเส้นแซม องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ ใหญ่คมชัดลึกเลยนะพี่นะเป็นพิมพ์ที่ใหญ่คมชัดลึกเลยนะพี่ๆนะในด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยนะครับ มีเม็ดมวลสารพี่ๆเห็นไหม มีเม็ดมวลสารนะครับ นี่ ไหมมีเม็ดมวลสารเนี่ยครับเม็ดมวลสาร นะครับแล้วองค์พระนะพี่ๆนะดูนะครับ องค์พระเห็นไหมเนื้อ เห็นไหมตรงเนี้ย เม็ดมวลสารหลุดล่อนออกไปพี่ นะครับเห็นไหมมวลสารต่างๆของเขานะพี่ เห็นไหมครับ เห็นมวลสารไหมครับพี่เห็นไหม ดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่ เป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเป็นก้อนๆเลยนะเห็นไหม เป็นก้อนๆเลยนะครับนี่เส้นโอ้โหอย่างคมนะพี่นะคมชัดลึกเลยนะครับเห็นไหมเส้นแซมใต้ฐาน ใบหน้ากลมนะครับ เป็นผลมะตูมนะครับ เกตนะครับนี่เอียงๆมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่นะ เห็นไหมฐาน ทุกอย่างองค์ประกอบนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหทุกอย่างนะครับใหญ่ล่ำบึกเลยนะพี่นะใหญ่ล่ำไม่ใช่แบบใหญ่ล่ำบึกเทอะทะอันนั้นไม่ใช่นะพี่นะขนาดพระก็ประมาณนี้นะพี่เห็นไหม ขนาดพระก็ประมาณนี้นะ แล้วผมให้ส่องดูพี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเดี๋ยวส่องให้ดู นะครับ เห็นไหมพี่ดูเนื้อหาเห็นไหม ดูเนื้อหาเขานะครับเห็นไหม ดูในส่องใบหน้าก่อนเลยนะครับพี่เห็นไหมใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมเลยเห็นไหม เส้นซุ้มใหญ่นะครับนี่ เนื้อในเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเห็นไหมเนื้อที่เขาหลุดร่อนออกมาเนี่ยเห็นไหม ลอยๆอยู่นะครับ และส่วนที่อยู่ข้างในก็เป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเห็นไหม องค์นี้นะครับเอาไป 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะสวยมากพี่องค์นี้นะครับสวยมากนะต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยอีกองค์หนึ่งเลยนะพี่นะ เห็นไหม นี่ดูเนื้อหาพี่ 8,500 บาทนะพี่นะองค์นี้เอาไป 8,500 บาทดูพี่เห็นไหม โอ้โหอันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะผมเพิ่งไปได้มาใหม่นะครับเพิ่งไปได้มาวันนี้เองนะพี่นะ เพิ่งไปได้มาวันนี้แล้วก็เอามา ลงให้พี่ๆได้ดูกันได้ชมกันเอามาแบ่งปันเลยนะพี่เห็นไหม พี่ๆดูเนื้อหาดิครับ เห็นไหมครับนี่ โอ้โหเนื้อนวลๆเลยนะพี่นะนวลๆเลยนะเนื้อนวลๆเลยนะพี่เห็นไหม เห็นไหมเนื้อผงเห็นไหมเม็ดผงเห็นไหม ข้าง องค์นี้นะครับเอาไป 8,500 บาทพี่ 8,500 บาทนะครับไม่แพงเลยพี่ไม่แพงราคานี้กับพระสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ราคานี้กับพระสวยๆแบบนี้พี่ดูนะครับเห็นไหมมวลสารโอ้โหพี่จ๋า สุดอะองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับสุดจริงๆนะครับเอาไป 8,500 บาทนะครับองค์นี้ 8,500 บาทองค์ที่1ผ่านไปองค์ที่2พี่เห็นไหม องค์ที่2เนี่ยองค์เนี้ยเป็นบางขุนพรหมนะพี่ แต่เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้นะพี่นะเนี่ยแต่คราบขี้กุยังอยู่เห็นไหมพี่เห็นไหม ดูด้านหลังนะครับนี่ เนื้อนี่ต้องบอกว่าโอ้โหพี่องค์นี้เนื้อจัดจ้านจริงๆพี่เป็นพระที่ผ่านการใช้แล้วเนื้อแบบ หนึกนุ่มเป็น โอ้โหเป็นออกวัดระฆังไปเลยนะพี่นะเนื้อหาเขาอะพี่ แก่งเป็นวัดระฆังเลยนะพี่นะ แล้วดูเนี่ยพี่ ยางรองเนี่ยอย่างแข็งนะ ยางรองในปกติถ้าเป็นยางรองใหม่ๆเนี่ยเขาจะนิ่มๆนะพี่อันนี้แข็งเลยนะครับเนี่ย แข็งปกเลยนะ ออกแข็งๆเลยนะพี่ มาครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะพี่นะอันนี้คือคาบขี้กุนะครับ หรือบางคนเรียกว่าดินขี้เป็ดนะพี่นะดินขี้เป็ดนะบางคนเรียกนะครับอันนี้เป็นพระที่ น่าจะทั้งล้างทั้งผ่านการใช้นะพี่นะเห็นไหมด้านหลัง ดูดิครับนี่เห็นไหม ด้านหลังนี่ต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะเห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มเป็นวัดระฆังเลยนะ แต่เป็นพระบางขุนพรหมนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเห็นไหม นี่คราบขี้กุยังอยู่เลยพี่เห็นไหม ดำดำ ดำดำนะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อ โอ้โหองค์นี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆแล้วพี่ สวยคลาสสิกแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะเห็นไหมสวยคลาสสิกแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆเห็นไหม ฝังแน่นเลยนะคราบขี้กรุเนี่ยล้างแทบไม่ออกนะครับพี่เห็นไหม เนี่ยเกาะแน่นเลยเห็นไหม เห็นไหมเกาะแน่นปึ๊กเลยนะพี่นะเกาะแน่นปึ๊กเลยนะ องค์นี้ก็เอาไปที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้เอาไป 8,500 บาท เห็นไหมครับเห็นไหมดูเนื้อหา โอ้โหเนี่ยพี่ส่องผมพยายามจะส่องให้พี่ๆดูใกล้ๆนะพี่นะจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจครับเห็นไหมเนื้อ พี่ๆดูเนื้อหาได้ครับนี่ เนื้อหานะครับ ส่องให้พี่ดูยังไงองค์จริงเป็นอย่างนั้นนะพี่นะส่องให้พี่ดูยังไงองค์จริงเป็นอย่างนั้น นะครับเนื้อหนึกนุ่มจริงๆพี่เนี่ยเห็นไหม โอ้โหเนี่ยใครได้ไปโคตรคุ้มแล้วพี่ราคานะครับ 8,500 บาทพี่ ไม่แพงนะพี่นะผม มองว่าเป็นพระที่ ราคาอย่างเงี้ยสมราคานะพี่สมราคานะครับสมราคา ดูด้านหลังนะพี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดูเนื้อหานะครับเห็นไหม โอ้โห พี่จ๋า ราคานี้รีบไวๆเลยนะพี่นะผมเชื่อว่าพระทุกองค์ท่านเลือกเจ้าของพี่ท่านเลือกเจ้าของ คนที่จะเป็นเจ้าของเนี่ยเขาไม่ลังเลนะพี่นะเขา กิ้งก้างหรือทักทายมาขอแบ่งเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมด้านข้างเห็นไหม โอ้โหองค์นี้เนื้อนี่ยังก็วัดระฆังนะพี่นะ เนื้อยังก็วัดระฆังแต่องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะพี่เป็นบางขุนพรหมนะครับเนื้ออย่างกับวัดระฆัง แต่เป็นบางขุนพรหมนะ องค์นี้นะครับเอาไป 8,500 บาทพี่ 8,500 บาท พี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับไม่ต้องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับไม่ต้องถามนะครับราคาใต้คลิปนะพี่นะพี่ทักโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 สององค์นี้นะพี่นะสององค์นี้นะครับสององค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่องค์ละ 8,500 บาทนะพี่นะองค์ละ 8,500 บาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ